เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะ คือเพิ่งเก็บกระเป๋ากันเลย แล้วคือของเยอะมาก เคยเป็นไหมไปเที่ยววันไหนเพิ่งเก็บของวันนี้ บ้านนี้ละจ้า เดี๋ยวให้ดูสภาพ นี่ กระเป๋ายังเปิดอยู่เลย แล้วเข้าใจป้าว่าแบบเอาหมาไปด้วยก็คือเหมือนมีลูกอะ่ะ คือพกของไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าขนอะไรต่างๆ อาหารเม็ดของเล่น เหมือนย้ายบ้านนะวันเนี้ย <laughs> เดี๋ยววันนี้จะบอกแผนคร่าวๆนะว่าทริปนี้เราไปทำอะไรกันบ้าง เนื่องจากเราอะไปเห็นพี่ชายกลมอะคือนางไปเล่นทะเลฉ่ำใช่ปะแล้วบวกด้วยที่กลมมาชอบเล่นทะเลเล่นน้ำอะไรเงี้ย ก็เลยจะพานางไปแบบดำน้ำนั่งเรือสรุปเป็นทริปที่คนอยากไปทั้งหมด <laughs> ไม่ใช่หมาหรอก <laughs> เคยพากลมอะไปว่ายน้ำที่ทะเลตอนเด็กๆ แล้วก็แบบเฮ้ยถ้านางโตแล้วเนี่ยในอายุที่แบบครบหนึ่งขวบของนางอะแล้วพานางไปปล่อยสู่ทะเลอะยังจะจอยอยู่ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาของทริปนี้นะคะ คือจะเป็นล่องเรือชื่อว่าเรือฟองอากาศ เออ แล้วมันแบบเฮ้ยน่าสนใจมากอะก็เลยจองไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ส่วนตอนนี้พี่เอิร์ธกำลังจัดการกลมอยู่ข้างล่างนะ เราก็คือแต่งหน้าสวยๆ ช่วงนี้แบบว่าขี้เกียจแต่งหน้ายอมรับเลยอะผู้หญิงที่แบบแต่งหน้าเก่งๆอะเขาเก่งกันมากเลยนะเว้ยเอาจริง อย่างที่บอกนะคะว่าทริปนี้จะเป็นทริปแบบว่าลงน้ำลงเรืออะไรต่างๆ เครื่องสำอางที่พกไปก็คือจะต้องกันน้ำหนึ่งเนี่ยอย่างมาสคาร่าก็คือห้ามตกนะคะ ถ้าโดนน้ำนิ้งจะพกไปแบบกันน้ำทั้งหมด แล้วก็จะไม่พกไปเยอะเพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่ และในส่วนของสกินแคร์นะคะ ที่จะต้องพกไปและประหยัดพื้นที่ ก็จะเป็นพกตัวนี้ไปนะคะ เป็นของ Suntory นะคะ คือถ้าใครเห็นใน TikTok เนี่ย จะเคยเห็นนะว่านิ้งก็เคยแต่งหน้า หนึ่ง นาที โดยลงสกินแคร์แค่ของ Suntory นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้ไปสอยขวดใหญ่มาแล้วจ้ะ ตอนแรกเป็นของขวดเล็กนี่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะดู สาวญี่ปุ่นอะไรก็คือต้องใช้กันทั้งหมด เป็น Triple Serum นะคะ ก็คือเหมือนพกขวดเดียวแต่ว่ามีเซรั่มถึง สาม ชนิด สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดพื้นที่กระเป๋าจ้ะ เพราะว่าของเยอะเกิน อะไรที่แบบเอาไปน้อยได้ก็คือจะเลือกอันที่น้อยชิ้นไปนะคะ อันนี้คือชุดของเราทั้งหมดหนึ่งกระเป๋า ตัดภาพมาที่พี่เอิร์ธของกลมครึ่งหนึ่งของพี่เอิร์ธครึ่งหนึ่งเอ็นดูป่ะ เสียสละสุดๆ เพราะว่าของดิฉันยังไม่จบนะคะ หลังจากที่มีกระเป๋าเสื้อผ้าแล้ว อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ คือช่วงนี้ไปญี่ปุ่นบ่อยใช่ป่ะ ก็คือมีเครื่องสำอางญี่ปุ่นเยอะมาก อย่างอันนี้ก็คือเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ นี่ซื้อมาจากญี่ปุ่น ส่วนอันนี้ฉันไปใช้ตามแบบญาติที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นโฟมล้างหน้า อันนี้ก็คือเลิศ เช่นเดิมเช่นกันอย่างที่บอกนะคะ เซรั่ม เราจะพกไปแค่สองขวดนี้นะคะ อันนี้คือของพี่เอิร์ธ และอันนี้คือของเรา ปาปาปิดกระเป๋าออกบ้านสักที่หนึ่ง
อยู่นี่ค่ะ
เอ้ยเจ้าของวันเกิด พร้อมหรือยังคะ พร้อมจะไปลงทะเลยัง
บอกทุกคนจีว่าพร้อมแล้วค่ะ
หนูหนึ่งขวบแล้วนะเนี่ย มีพาไปเที่ยวทะเลนะ
อุ้ยหนึ่งขวบแล้ววันนี้อยู่กันมานานแล้ว
<laughs> พร้อมไหม
พร้อม
ไอ้กลมพร้อมไหม
พร้อมหางดุกดุกพร้อม แอนแบง
ไปเลยทริปนี้นะคะเรามีเจโบมาด้วยนะคะนี่เดี๋ยวจะให้มารีวิวเด็กหญิงกลมๆนะว่าอยู่ด้วยแล้วนิสัยเป็นไงแล้วของเราเยอะมากนี่พี่เอิร์ธเก็บอยู่ข้างหลังนะเหมือนย้ายบ้านนะเที่ยวทีอ่ะดูหน้าพี่เอิร์ธเอาละเฮ้ยได้แล้วเอายังไม่จบ โอ้ยสงสารพี่เอิร์ธเอาจริงปะพร้อม
พร้อม
ไม่คนขับรู้หรือยังว่าจะไปไหนอะ
ไม่รู้
เมื่อกี้เราแวะซื้อแม็กกันนะคะ moment ของการเดินทางก็คือกินข้าวบนรถนี่แหละไก่อร่อยมากอะ
ยั่วๆบด
challenge กลมๆนะคะ เอาไก่วางไว้ตรงนี้เฮ้ยมันจะมีหมาตัวไหนที่เอาไก่วางตรงนี้แล้วนอนอะ
ที่รักหนึ่งขวบกลมจะต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอที่ต้องต่อสู้กับตัวเองเหรอ
ดูอาเฟรนไฟ เฮ้ยมันคือหมาแบบ
หมาคุณภาพหมาตัวนี้เก่งที่สุดในโลก
มันไม่อยากกินได้ยังไงวะ
แต่จมูกมันขยับขยับอยู่นะ
เนี่ยไก่แม็กอยู่ตรงหน้าลูกแล้วเนี่ย
อย่าไปยั่วมันขนาดนั้นสิคุณแขนมันกระติกกระตุกนิดนึง
ดูดิดูดิ
อุ้ยเห็นไหม
นี่และนี่คือที่พักของเราในวันนี้นะคะจะเป็นสวนแบบนี้ปล่อยกลมได้เลย เปิดเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ
มี
นี่มีเตียงกลมด้วยนะแต่มันไม่นอนหรอก <laughs> นี่บรรยากาศข้างในก็โอเคนะคะทุกคน รอน้ำนะปี เฮ้ยเร็ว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 น้ำน้ำตอนนี้ผ่านไปยี่สิบนาทียังกินไม่หมดเลยนะคะทุกคน อ่ะกลมอัพมาแล้วโอเค good girl โอ้ย นอนข้างตู้เย็นน่ะว่าไงไปละที่นอนที่แท้จริงคืออันนี้ค่ะที่นอนที่แท้จริงของกลมล่าสุด กลัวหมาไม่นอนก็เลยไปนอนเองกลมไปนอนให้ปีหน่อยไปลูกปะ เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เป็นวันชิลๆนะคะมาพักผ่อนของจริงนอน
เปลี่ยนที่นอน
อืมมีความสุขเกิน
แบง ตู้วันนี้ตู้ครับ
เตรียมไปพายเรือนะลูก กลมอุ้ยวันนี้กลมไม่เห่าเลยทำตัวน่ารักมาก นี่กินจนจะหมดแล้วเพิ่งมาถ่าย
ก็ระหว่างกินคุณเมาไปชั่วโมงหนึ่งอะ
<laughs> แล้วพ่อลูกหน้าตาเหมือนกันเลยขนาดนั้นนะ แกที่พักทั้งหมดเนี่ย มีห้องเราห้องเดียว นั่นคือห้องนั้นค่ะ เฮ้ย ผลงานพี่เอิร์ธ
นี่ ของเด็กคนนี้เหรอ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ของเด็กคนนี้เหรอ
เฮ้ยน่ากินน่ะ
นี่
ไหนกลมซิด
รอนะ โอเค
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค โหเนื้อสตรอเบอรี่คือเป็นแบบชิ้นๆนะ
คือเป็น feel แบบธัญพืชอ่ะ จบ
จบหมาแล้วชอบกินมาม่า ปุ๋ยออกมาด้วย นี่ข้าวเช้าของพวกเรานะคะ ริมสวน ริมสวน ไอเด็กกลมพร้อมจะไปลงทะเลยัง ไปทะเลชุด ไปทะเลชุด โอ้ย วันนี้ระบบขัดข้องแปลกๆนะลูกหึไปทะเลชุด ไปทะเลชุด โอ้ยแฮน โอ้โหข้างนั้น โอ้โหสองข้าง สองข้าง โอ้โห สุดยอด ดำค่ะ สุดยอด เรากำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ รอบที่เราไปก็คือตอน เก้าโมง ซึ่งตอนนี้ แปดโมงสามสิบหก ก็คือเวลาฉิวเฉียด มีเล่นน้ำบนเกาะแล้วก็พายเรือ ซับบอร์ด คายัดใส่จะรอดไหม ในทริปนะคะ เขาบอกว่ามีดำน้ำดูปลานิโม แล้วก็มีตกปลาหมึกด้วย แล้วก็มีเซตอาหาร มีกล้องถ่ายรูป GoPro มีลำโพงบลูทูธอะไรต่างๆ เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่า ชื่อว่าเรือฟองอากาศนะคะ วันนี้อยากเห็นหนูเป็นลูกแบบเทพเจ้าโพไซดอนอะกระโดดโชว์หน่อยได้ปะกบ มีปีขอช็อตแบบแรงๆหนึ่งทีอะ ได้ไหม เฮ้ย พาลูกล่องเรือ เฮ้ยไอหมาไอหมากำลังข้าม
พี่ส่งทั้งตัวครับ
อุ้ย
อ๋อเก่งมากลูก
กลมขึ้นเรือครั้งแรกกลม ขึ้นเรือครั้งแรกอะ
<laughs>
ไปแล้วนะเอาจริงเรือสวยมากอะ
เฮ้ ย เออเรือน่ารัก
ถ้าใครมาตามนะคะชื่อว่าเลอฟองอากาศแค่ชื่อก็คือเก๋แล้วอะนี่อันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่ม private นะคะตอนนี้เราจองมาแบบสามคนคือเขาจะมีแบบกำหนดมาเลยว่ากี่คนถึงกี่คนแล้วก็มีอาหารอะไรให้ครบกิจกรรมแน่นทั้งวันนี้เราจะอยู่ที่ทริปนี้เลย
เออ นี่
เพราะว่ามันเกิดกลมๆเฮ้ย้แต่มาตอนเช้าอะแดดมันไม่ไม่ค่อยแรงมากปะ
เย ใช่ไม่ค่อยแรงเอาจริงๆไม่สักพักฝนตก
สักพักรอตอนเที่ยง เตรียมพร้อมไปโดดน้ำ เย้ มาเป็นลูกนะคะสดๆ
คุณดูมีความสุขสุดเลยอะมากกว่าผมอะ
เอาจริงเหรอไอ้กงมีความสุขดูนี่ นี่นี่บนเรือนะคะ เอ้ยสวยอ่ะ นี่คือ station อาบน้ำอุ้ยมีที่อาบน้ำหมาตรงนี้เหรอปังมากของคนก็คือตรงนี้ อันนี้เลิศ เฮ้ยกล๊มกลม กลม
มาได้ไง
กลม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 มีอยู่ไหน กลมกลมเอ้ยอยู่นี่ไง เอาจริงปะไม่รู้ว่ามาวันเกิดหมาหรือวันเกิดตัวเองตัวเอง happy สุดแล้วอ่ะนี่มีพายเรือแบบนี้ด้วยนะนี่คือเรือที่เราจะไปพาย วิวดีมากเอาจริงมาตอนเช้าก็ดีนะมันไม่ได้แดดไม่มากอะนะ
ใช่อากาศดีมากวันนี้แต่ว่าลุ้นแค่อย่างเดียวว่าฝนตกไหมคะได้ลองแพนดูฝั่งนู้นดิ ขอร้องอ่ะก้อนนั้นน่ะอย่ามาเถอะ วันเกิดหนูอยากได้อะไรคะอะไรนะอยากได้น้องเหรอ เอาเป็นหมาหรือเป็นคน
พักพัก
<laughs>
ฟันขึ้นครบยังดูดิ
ไหน
อีหุยขิงพูด
อี อี
ลูกสาวฉันเอามือพลอยด้วยนะคะดู แกเป็นนางแบบค่ะ
<laughs>
นี่ก็เขาให้มะพร้าวเป็นลูกโอ้โหแซ่บเกินแม่ ถึงเกาะแล้วเรียบร้อยกับยายฉลามน้อยนี่ น่ารักมากเฮ้ยเป็นการมาดำน้ำขึ้นเรือ ครั้งแรกกับกลมๆ feel คือดีมากแกมันดีเกินอะ เฮ้ยคุณเหมือนคุณตกปลาได้เลยอะ
ตกได้หนึ่งตัว
ปลาอะไรตัวนี้
ปลาดิ้น
เฮ้ยน่ารักอะ นี่หูเรามีเรือหลายแบบเลยนะ
เฮ้ยไปแล้ว
<laughs> ตลกอะไปลุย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 
อ๋อจริงๆจริงๆมีเครื่อง
นี่พี่เป็นผู้นำทัพนะคะเฮ้ยก็เหมือนเด็กเลยอะ เฮ้ยมันไม่กลัวเลยอะมันดู happy dog อะจะถึงฝั่งแล้ว โอ้ยมันบอกว่าไม่ถนัดน้ำมันถนัดบกดูดิดูมันวิ่งดิหลันลามากอ่ะ up up good girl เออไปเลยไปแล้วไปแล้วไปเอาลูกบอลให้กลมๆนะคะอันนี้นะคะพี่เอิร์ธกำลังไปเอา GoPro มาคือว่าที่เรือคือเขามี support ให้เลยนะคะคือมี GoPro ให้เราใช้ได้เลย ปังเกิน <laughs> ดูมันซ่าว่ามันกระโดดลงน้ำเองกลมๆมานี่แล้ว
โอ้โห กล้องถ่ายรูปลูก เย้ โอเค
ไปเลยฮึบ
เก่งมาก
เค็มไอ้โก้ไม่เคยกินน้ำเค็มปิดหูก่อนน้ำเยอะ กลมๆตื่นนี้ เร็วๆ โอเค
โอเคโอ้โหจะคุยใจเต้นแรงมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระโดดว่ายกับมัน
ไม่เป็นไร
โอ้โห น้ำใสมากทุกคน ดูน้ำดิ อุ้ยกบเห็นยัง เห็นปะ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปลา อุ้ยโคตรชิวอ่ะกบมันพยายามจะไปหาพี่เอิร์ธ
โอ้โห ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เฮ้ยมันอาบน้ำมาเลย
โอ้อันนี้ของพี่เขาเหรอเอาละ
นี่แบรนด์นี้นะคะหอมมาก อุ้ยดีอ่ะเอาจริงปะ ดูมันเป็นอะไร ดูมันดิ
ก็ต้องร้อน
ฮึ
ใส่ตัวขึ้นมา
โอเค
หิวหนม
เฮ้ยไหนกินขนมเนี่ยนั่ง นั่งรอ ฟิลยม อุ้ยพี่เขามีไอติมให้นะ โอเค อุ้ยเป็น feel แบบว่า เล่นน้ำเสร็จแล้วขึ้นมาได้กิน เค เอฟ ซี อ่ะเป็น feel อย่างนั้นเขามีไอติมให้สำหรับน้องหมาด้วยอันนี้เป็นรสใหม่ก็คือเป็นรสโยเกิร์ตตับไก่อบสุกวิปปิ้งครีมบีทรูทเฮ้ยไอติมใครเนี่ยนึกออกไหมตอนแบบว่าเล่นน้ำเสร็จแล้วแบบเฮ้ยได้กินไอติมแบบนี้ นี่วันเกิดกลมๆนะคะก็ต้องกินเค้กไอติมป่ะรสใหม่ล่าสุดเอาจริงชีวิตหมามีความสุขเกิน
Happy birthday นะครับ Happy birthday
ความปังคือ มีขนมหมาให้ด้วยแบบจัดเต็มมีนี่ที่อาบน้ำเมื่อกี้ที่แบบให้กลมลองนั่งลงกลมนั่งลงค่ะซิ กลมซิค่ะเฮ้ยเก้าอุ้ย ปลานิลอบแห้ง เล่นน้ำเสร็จแล้วกินข้าวต่อคือจบ
จบไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว
นี่เขามีเตรียมข้าวผัดมาให้
แล้วเขาทำข้าวมาจริงจังแบบดูน่ากินมากเลย
ไม่แล้วอุปกรณ์เขาแบบ คุมโทนอะ
มีความสุขไหมที่รัก
เขา happy เอาจริงๆวะ
แล้วคุณว่า
เจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิดเป็นไงบ้างก๊อบก๊อบ นี่
มีจุ้งจุ้ง
มีจุ้งมีปู
หวานมาก
ก็สดอยู่เนาะ
อืม
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าไง
ถูกต้อง อืมอร่อย
แซ่บนัวปะ
ผ่านเจ้าของวันเกิดที่สุดแล้ว เรือเทียบท่าแล้วนะคะแต่ว่าหมาเราไปแล้วหมาเราไม่เอาอะไรแล้วโก้มมันถึงแล้วนะลูกไปไหม ไปไหมโก้มไป กลับบ้านกันปะเอาไหมหรืออยู่นี่ หวาดเสียว
ให้น้องเลยครับ
อุ้ยพี่หนึ่งสองสาม
อยากค่อยๆ เก่งมาก
กลับมาถึงห้อง สลบค่ะ นอนไม่เอาอะไรแล้วหมดแรง
จะมา get ready with me ด้วยกันนะคะ เย็นนี้เราจะออกไปกินข้าวข้างนอก แล้วก็เพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จ บอกแล้วนะคะว่าทริปนี้เราพกมาแค่ขวดเดียวนะคะ หลังจากที่ไปล่องเรือดำน้ำดูปะการังมาอย่างหนักหน่วงนะคะ เราจะใช้ Vito Art Triple Serum นะคะของ Suntory นะคะ
โห
แล้วหน้าดำมากคุณ คุณเพลียแดดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยคือหลังจากที่ไปตะลุยมานะคะ เราต้องบำรุงกันอย่างหนักหน่วง โดยขวดนี้นะคะ เขาจะรวมเซรั่มสามชนิดไว้ในขวดเดียวเลย จะมีส่วนผสมของ hyaluronic คอลลาเจนแล้วก็ ceramide โดยเขาจะใช้เทคโนโลยี water in oil in water คือปังมากเทคโนโลยีเนี้ยคือเขาจะรวมสารสกัดทั้งสามตัว ไว้ในขวดเดียวกันได้อย่างลงตัวนะจ๊ะนี่ เนื้อสัมผัสจะเป็นแบบนี้เลยบางเบามาก คือถึงจะรวมสามชนิดนี้นะ แต่ว่าทาแล้วเบาหน้ามาก ใช้แล้วแบบซึมเข้าอย่างไวนี่ เอาจริงวันนี้คือแบบแดดมันแบบไม่แรงมากนะ แต่ว่ารู้สึกว่าใช้หน้าหนักอะเนี่ยหลังจากที่นิ้งลงนะคะ แล้วเราก็ใช้ครีมกันแดดเท่านี้จบเลย เพราะว่าเซรั่มขวดเนี้ยเขาสกัดมาอย่างเข้มข้นแล้ว แล้วที่สำคัญคือเป็นของประเทศญี่ปุ่น พอเราเป็นแบบสาวผิวเอเชีย แล้วเราใช้ผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นอะมันดูแบบเข้ากับหน้าเรามากอะใช้แล้วรู้สึกดีสุดๆโดย Vito Art Triple Serum ขวดนี้นะคะ เขาจะให้ผลลัพธ์ทั้งสามอย่าง ให้ผิวอิ่มฟู ดูกระชับ แล้วก็กระจ่างใส เป็นไงล่ะ มีคนแอบมอง <laughs> มีคนอยากมาด้วยเหรอ ส่วนของพี่เอิร์ธนะคะ ที่เราพกมานี่จะเป็นตัวนี้ คือเดี๋ยวนี้ต้องจับผู้ชายทาครีม เพราะว่า
คุณจะทาให้เขาด้วยเหรอ
ผู้ชายหน้าไม่ไหวแล้ว นี่
ข้างหลังเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
อ่าอ่าอ่านให้ฟังหน่อยเร็ว เดี๋ยวเขาทาไปด้วยแล้วคุณก็อ่านให้ฟังนะ
อาชิโนโมโตะโอนิโอชิโรโอนากาอิไออิไออิจออิจออะได
เดี๋ยวดี อะไรอีไปอีไปอะไร
คืออันเนี้ยตัวเนี้ยบอกก่อนว่าเหมาะกับผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายมีลักษณะหน้ามันและชุ่มชื้นน้อยกว่าผู้หญิง ก็เลยควรต้องใช้เป็นตัวนี้
ไม่แล้วคือเขาอะจะล็อกความชุ่มชื้นให้หน้าผู้ชายได้ดีมากอย่างพี่เอิร์ธอะเคยมีช่วงที่แบบแกหน้าลอกเพราะว่าขาดความชุ่มชื้นเพราะฉะนั้นก็เลยบอกให้เพิร์ธว่าโบกไปเลยจ้าตัวนี้จบ
ตอนนี้ โอ้โหเอาจริงๆเขาหน้าดำมากเลยอะเออเป็นคนไวต่อแสงแดดมากเพื่อนๆ ตัวนี้นะ เป็นวารอนเซรั่มของซันโทรี่
วันนี้ happy เนาะ
happy แต่เหนื่อยมากเลย แต่สนุกมาก คือรู้สึกว่าชอบที่กลมๆมันแบบ enjoy อะ
จริง
เด็กกลมมันชอบเล่นน้ำอะพอเราเห็นลูกเล่นน้ำมันก็มีความสุขอะ
ใช่ โอเค หลังจากที่ลงเซรั่มกันไปทั้งคู่นะคะ สิ่งต่อไปที่เราขาดไม่ได้ก็คือครีมกันแดด คือต้องพกติดตัวเลย
มันใช้อะไร
จริงๆก็คือยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็ของพี่เอิร์ธหรือว่าคุณจะใช้ของคุณ
เออใช้ของอื่นก็ได้
ว่าคุณไปหยิบมาสิ
ได้
เอาจริงขอเมาท์มอย
เรื่องเมาส์เรื่องนินทากัน
คือพูดตรงๆพี่เอิร์ธอะเป็นผู้ชายที่เจ้าสำอางมากแก คือนางมีเซรั่มนางมีครีมกันแดดครีมทาตัว ทุกวันนี้พี่เอิร์ธแต่งหน้าแต่งตัวนานกว่านี้อีกอะอยากรู้เลยอะแฟนทุกคนคือเขาทาครีมกันแดดเหมือนกันปะแต่สำหรับพี่เอิร์ธคือนางทาเด้อ นางแบบเจ้าสำอางนะแต่ยังแต่
ขอที่วางลิปมันหน่อยได้ปะ
โอ้โห เนี่ยแล้วก็ทาครีมกันแดดก็เป็นจบ อ่าไหนไหนไหนในระหว่างที่ Get Ready with me เรามาต่อไปลงรองพื้นนะคะ เรามา recap กลมๆแบบสั้นๆกันไหม เอากี่ข้อ
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะนึกไม่ออกระหว่างที่
จริงเหรอเฮ้ย
ใช่
ตื่นเต้นอะ
เอิร์ธเริ่ม
หนึ่งสองสาม
เป็นหมาที่น่ารักที่สุดในโลก
วิ่งเก่ง
หน้าตาน่ารักที่สุดในโลก
กินน้ำเยอะ
ว่ายน้ำเก่งที่สุดในโลก
กินข้าวยาก
กล้ามค่อนข้างเยอะที่สุดในโลก
เป็นหมาไว
ปากเหม็น
อุ้ยทุเรศ ไม่ให้เกียรติลูกเลย
<laughs> ไม่ไม่ ก็เราไม่แปรงฟันก็ปากเหม็นขอได้ปะขอนิดนึง
ไม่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 นี่คิดว่าหมาทุกตัว ถ้าไม่แปรงฟันนะอนาคตมีปัญหาจริงๆแล้วปากทุกคนก็เหม็นไม่ใช่หมาทุกคนต้องปากหอม
ก็จริงอะแต่แบบ
เขาค้างรู้ปะ
คือปากกลมๆอะเขาชอบซ่อนอาหารไว้ข้างในนะถ้าไม่แปรงฟันอะบอกเลยว่าบันเทิงยิ่งกินปลาทูอะโอ้โหขอร้อง อ่ะต่อ
อ้อนเก่ง
ชอบเห่าไปเรื่อย
ติดนิ้งเอิร์ธ
เอิร์ธนิ้งติด
อันนี้เป็นแนวแบบคิดไม่ออกแล้วลอกการบ้านอะ
<laughs>
บางมุมก็น่ารัก บางมุมก็น่าจน
โอ้ยอันนี้จริง alert เกินหมา
เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เข้ากับหมาตัวอื่นได้ดี
เขาซื่อสัตย์กับเจ้าของ
รักกลมจบ
รักกลมมากกว่ากลมรักเอิร์ธมากกว่า
<laughs> ไม่กลมรักนิ้งมากกว่า
โอ้อะคุณรู้สึกอึดอัดปะเวลาที่เขาแต่งหน้าด้วยแบบนั้น
จริง เนี่ย อันนี้คือชีวิตจริงของเราสองคนเลยนะ เผลอๆอันนี้ชอบแต่งหน้าเสร็จก่อนพี่เอิร์ธอีกอะ
เขาไม่ได้แต่งหน้าเขาบำรุงหน้า
Happy birthday กลม
Happy birthday กลมกลม
ๆ จบแล้วนะทริปนี้มาปิดที่ร้านหมูกระทะ ไม่ใช่ หมูจุ่ม
โมจงจ้า
แล้วกลมได้กินไหม
ไม่ได้กินจ้ามารอพ่อแม่กิน
สรุปวันเกิดลูกหรือวันเกิดใคร ไหนอวยพรอวยพรกลมๆแล้ว
ขอให้เด็กกลมนะคะเป็นเด็กดีอยู่กับป๊าปี้แบบนี้นานๆไม่ต้องเด็กดีมากก็ได้แต่ขออยู่นานๆสุขภาพแข็งแรง นะครับผม
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ หนึ่งขวบ หนึ่งขวบครั้งแรกของกลม
บ๊ายบายกลมๆบ๊ายบายครับ
บอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยผิวหน้าเสียความชุ่มชื้นจากแสงแดดอย่างแรงมาก นอกจากครีมกันแดดแล้วนะคะ ก็ต้องยกความดีความชอบให้ทาง vitoas แล้วก็ VARON นะคะ ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ส่วนพิกัดนะคะ ไปตามกันได้ที่เว็บไซต์แบรนด์ World และ Lazada Shopee ของ Suntory Skincare และมีที่ Eve and Boy ทุกสาขาและเซ็นทรัลชิดลมเลย